วันนี้ช่วงเย็นๆก็รู้สึกหิวเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยละหิวเยอะเลยล่ะวันนี้ พอดีจะหากิน อะไรดีก็นึกไม่ออก เอ๊ะกินร้านอะไรดีนะ พอดีมีคนแนะนำว่าอืมลองมากินร้านนี้ดิ ร้าน kin's the ชาบู โอ้โหไม่งานยากที่เป่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดผิด kin's the buta เออนั่นแหละ kin's the buta พูดผิดนะเมื่อกี้ไม่ใช่ kin's the ชาบูนะแต่ว่าเป็นร้านขายชาบู โอ้ยอะไรเนี่ย ก็ แต่นี้ก็มีเมนูทั้งเนื้อ นะครับอันนี้ขอดูให้ดูในเมนูหน่อย ก็มีเนื้อ ก็อันนี้เป็น เมนูของเขาเนี่ย ก็มีให้ดูก็เดี๋ยวมาอ่านเอาที่ร้านแล้วกันนะก็เปิดให้ดูเฉยๆ ก็เขาเปิดได้ประมาณ สองปีแล้วมั้ง ก็ตั้งแต่ปีหกห้านะฮะ อันนี้ก็ปี หกเจ็ดแล้วมั้งก็ผมเพิ่งได้มากินนี่แหละ พอดีมีคนแนะนำให้มากินว่าร้านนี้อร่อยแล้วก็ ของก็สะอาดสะอ้านนะครับ ก็เลยลองแวะมาดู นะ ก็ น่าจะเป็นร้านแฟรนไชส์แหละก็เห็นตกแต่งร้านสวยงาม น่าจะเพิ่งเปิดมาที่สาขาสุรินทร์นะ แต่ที่อื่นก็มีนะครับลองไป search ดูแล้วกันเออ ลืมบอกไปใครพาเด็กมาก็ มีเก้าอี้ให้นั่งอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด หมูสไลด์นะครับ ไม่รู้เรียกชื่ออะไรบ้างก็ดูเอาแล้วกัน <laughs> เพราะผมไม่ไม่ได้จำเมนูนะครับ ก็ อาหารส่วนใหญ่ก็ สะอาดสะอ้านดีนะครับก็น่ากินโดยเฉพาะน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ เออลืมบอกไปแล้วก็มีน้ำซุปที่เป็น หม่าล่าด้วยนะครับก็แบ่ง แยกน้ำซุปได้นะครับเป็นสองน้ำซุปนะครับใสหรือว่าดำแล้วแต่นะครับใครจะเลือก ก็สั่งมาชุดนี้ก็มีเนื้อมี ชุดนี้เป็นชุดใหญ่ครับสั่งชุดเนื้อก็ได้ทั้งทะเลทั้งเนื้อทั้งหมู นะครับถ้าสั่งหมูก็กินแต่หมู <laughs> นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับร้านนี้ก็เป็นสไตล์บุฟเฟ่ต์นะครับกินได้ไม่อั้นนะครับ แล้วก็มีที่เด็กๆอาจจะชอบนะครับคือคือชีสนะครับ ก็ไม่รู้ยังไงเขาก็ฮิตกันนะ กินชีสเนี่ยใส่ต้มลงไปในหม้อเนี่ยเอาก็กินกันไป เออมันก็อร่อยดีนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือเนี่ย มันหนึบมันหนึบไม่รู้เป็นเส้นอะไรทำจากอะไรเออกินไปก็อร่อย อันนี้ก็เป็นเนื้อสไลด์นะครับ ก็อร่อยดี ก็ ปกติผมเป็นคนชอบกินเนื้อนะครับ ก็ เนื้อกับ เนื้อติดมันอะไรเงี้ยชอบกิน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับพลาดไม่ได้ก็คือเนี่ยไส้เป็ด อร่อยก็ทำมาดีไม่คาวเลย ก็ลูกสาวผมก็ กินไปหลายจานเหมือนกันนะลูกสาวคนเล็กเนี่ย ชอบมากไส้เป็ดตอนแรกคิดว่าเขาไม่ชอบกินอ้าวกลับชอบว่าอร่อยอร่อยอร่อยอืม โดนไปหลายจานเลยตอนลืมบอกไปนะครับก็ร้านนี้เขา ไม่รับบัตรเครดิตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะตอนผมเช็คบิลผมยื่นบัตรเครดิตให้เขาบอกว่าไม่รับ ก็ เกือบซวยครับก็ ไม่งั้นเกือบได้ล้างจานนะครับถ้าไม่พกเงินสดไป <laughs> ก็เลยก็จ่ายไปเงินสดไป ก็แต่ไม่รู้ที่ว่าเงินเงินโอนไอ้พร้อมเพย์อะไรเขารับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าไปกินรอบนี้ผมจ่ายเป็นเงินสดไปนะครับก็บัตรบอกไว้ก่อนว่าบัตรเครดิตเขาไม่รับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะฟาวกัน <laughs> ลืมเพราะบางคนส่วนใหญ่ไม่พกเงินสดไปก็ อาจจะ พลาดได้นะครับ เนี่ยมาดูครับมันหนึบโอ้โหเนี่ยผมชอบมากเลยไม่รู้มันทำจากเส้นอะไรอร่อย เออเข้าท่าดู ผมชอบนะ เนี่ยมาดูหอย นางรมคำโตโตหอยอะไรวะนะหอยนางรมเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หอยแมงภู่ <laughs> แต่พูดผิดซะงั้นเนี่ยเออหอย อร่อยจนพูดผิดไปเลยเนี่ย เนี่ยรสชาติดีนะครับก็ ใช้ได้ทุกเมนู ตบท้ายก็มีพวกผลไม้ ก็พวกแตงโม อาจจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับแต่ผมไปก็ได้กินแตงโมรอบนี้ ก็อร่อยแล้วก็มีไอศครีมนะครับ ก็ ราคาก็รวมอยู่ใน ราคาบุฟเฟ่ต์นะครับพวกไอศครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไอศครีมชาไทยก็มีนะครับ สรุปก็อิ่มเรียบร้อยโอ้กินอร่อยจนลืมบอก ไปว่าเออร้านเขาตั้งอยู่ข้างๆโรงแรมทองธารินนะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับอย่าลืมแวะไปชิมนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมเรียกเช็คบิลก่อนนะครับก็ โดนไปก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับ ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่งนะครับก็ผู้ใหญ่สี่ร้อยแปดสิบแปดก็ผู้เด็กก็ สองร้อยสี่สิบนะครับอ๋อลืมบอกไปครับก็สแกนจ่ายทาง แอปธนาคารนะครับเขามี คิว อาร์ code ผมก็ไม่รู้หรอกครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับ